สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Hello everyone, welcome to my farm. Today I want to show you what I grow in my farm in Thailand. Even now I live in U K, but when I have chance to go back to Thailand, I will do something in my farm. Come to join me, my friend. สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ พี่พาพาเพื่อนๆมาเดินชม สวนพี่พาอีกแล้วนะคะ ก็จะมีหลายๆอย่างนะคะที่ พวกเราปลูกเอาไว้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ลึกเข้าไปก็จะเป็น พริกไทยของพี่พานะคะ ด้านด้านในเลยรั้วเข้าไปนะคะอันนั้นก็จะเป็นที่ของพวกเราอยู่ นะคะ นี่ก็จะเป็นพุทราสามรสนะคะ พี่พามีทั้งพุทราสามรสแล้วก็พุทราน้ำนมนะคะ บอกตามตรงนะคะจำไม่ได้ว่าต้นไหนเป็นต้นไหนเพราะว่า ซื้อรวมๆกันมา เอาเป็นว่าเดี๋ยวเป็นลูกมาเดี๋ยวเราคงจะรู้นะคะ ในสวนของพี่พาก็มีสารพัดนะคะ มี กระบุกนะคะ กระบุกบ้านนะคะ มะพร้าว กล้วยนะคะ กล้วยเนี่ยจะสวยงามมาก อันนี้คือ ต้นทุเรียนพี่พานะคะ รอบๆต้นทุเรียนก็จะเป็น พวกต้นแมงลักนะคะ ใบแมงลักเยอะแยะไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะทุเรียนเริ่มแตกใบแล้วนะคะ ต้องจ้องดีๆค่ะ เพราะว่า เพิ่งปลูกไม่นานนะคะ เห็นปลีกล้วย โอ้ยอยากทานนะคะ อยากทานอยู่ไกลเหลือเกิน ตอนอยู่ที่บ้านมันเยอะมาก เห็นไหมคะ ห้อยระโยงระเยง พี่สาวบอกพอปลูกเสร็จแล้วใบเขาจะร่วงไปพักหนึ่งค่ะ รู้สึกว่าแกจะเอา สับปะรดมาปลูกด้วยนะคะเพื่อนๆ ที่ผ้าเขียวที่คลุมรอบๆเนี่ยเพราะว่าไก่นะคะ น้องไก่เข้ามากวนเหลือเกิน ค่ะกำลังแตกใบนะคะ อยู่นะลูกนะ อยู่กับแม่นานๆนะลูกนะ อยากรู้ว่าเรา จะทำได้ไหมนะคะ นี่ค่ะรอบๆตรงนี้ก็จะปลูก นี้เป็น ต้นกระเจียวค่ะต้นกระเจียว เพชรน้ำผึ้ง ต้นแมงลัก บวบ แตงไทยแตงกวา มะขามป้อม พี่ภาก็ต้องเพ่งจน มะขามป้อมเนี่ยจริงๆแล้วนะรถแท็กเตอร์เขาขุดของพี่ภาออกมั่งเหมือนกันพี่ภานะจำไม่ได้ว่ามีอะไรมั่ง ส่วนกล้วยนี่ปลูกใหม่ก็มีแล้วก็อันเก่าก็มีนี่ก็จะเป็นพวกแตงนะคะที่เป็น เขียวๆ